รถเดอีกอย่างเด
อ๋อก็พอดีมีเงินไปต่อทะเบียนรถ
ไปคืนเงินแล้วมันนี่ว่าง่ายๆ
เออ ไปคืนเงินแล้วก็ไปต่อทะเบียน
นั่น เรียบร้อย
เรียบร้อย ได้เงินมาเรียบร้อย
เอาเอาแม่ถามเพิ่นได้แม่มาลืมคักลืมแม่ปีหกหกบ่ได้ไปต่อทะเบียนรถ
บอกอีแม่ลืมติ
ก็
อืม
ลืมก็คักจะว่ายายบ่ได้มาในปีหก้หกอ้าว
โอ
ครับ
มาแต่ปีหกหาเขาว่านี่
ค่ะ
เออ
เด้สุดเก่าเก่าคือเข้ากันนี่
ใส่เนาะคัมภีร์เทวดาเจ้าเจ้าไดคือกระเดียกกระดอแท้
นี่นะ
แน่นอนแถมมันวะ
เขาทั้งบนทั้งล่างเว้ยผมว่า โอ้ แม่จะได้คือคักแท้
แต่ว่าถ้าถ้าเฮาศึกษากับเพิ่นได้มันก็ได้อยู่
เลยว่ะ คุณน่ะ
แต่ว่าเฮาศึกษา อยู่ในหนังสือนี่ก็เข้าได้ลูกหนังสือที่แม่ตัวเบิ่งก็เข้าอยู่เด้
เนาะครับ
อืม
อยู่เด้
คุณน่ะ
เขาตองวดไปหลายงวดเนาะ
เออ
ครับ
ค่อยๆค่อยๆสมบัติเฮานี่เด้อีงวดที่ผ่านมาหนึ่ง
ครับ
ครับ
หันนี่เด้
อืม
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เออ
คุณน่ะ
งวดที่ผ่านมาหนึ่งหันเด้
ครับ
งวดงวดนี่เด้นี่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 สิบหกเมษายนนี่
หึ
นี่นี่
ได้บ่แม่
นี่เด้
สิบหกเมษาบ่ใส่แม่นี่บ่
งวดที่ผ่านมางวดที่ฮอดนี่นี่นี่มันมีมันเออ
งวดสิฮอดนี่บ่
มันมีบอกอยู่เด้ มันมีบอกทุกงวดล่ะ
นี่นะครับงวด
ให้แม่ถอดให้หน่อยๆกระชับเด้อแม่เด้อ
เอ อ
อืมนั่นล่ะ
คัมภีร์เทวดานะคะท่านผู้ชม
นี่เด้อครับเด้องวดสิบหก สิบหกเมษาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยครับ
นี่ อันอันนี้ก็คือกันนี่
เดี๋ยวให้คุณแม่ถอด รหัสให้นะครับถอด
เออ เดี๋ยวแม่
บัด
กระชับ
ว่ากับว่าท่านได้ไก่มือเนาะลูกแม่ยังแม่หัวจะได้นั่งเนี่ยนี่
ครับ
ถอนให้เจ้าตัวเนี่ยเด้อแม่เด้อจะได้ก็ได้
FC มาแล้วก็แบบให้เขาไป
ให้ FC เขา
อืมให้
อันนั้น
ให้เขา
เขาไป
เบิ่ง
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่แม่นหยังดอก
นี่เอา อืม
ให้เขาจับจองไว้เนาะ
บานมากอะเออ
เอาเดี๋ยวเด้อ
อ่ะใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้
เดี๋ยวใจเย็นๆ FC เด้อเดี๋ยวจะได้คุณแม่เขาสิถอดให้อยู่ตัวสองตัวนี้ละไปซื้อ
อนะคะ
อืม
ลอตเตอรี่ไว้
ตามยายพินให้แน่เด้อ FC ว่า
โอ้ยใครก็ว่าเลขเจ้าคือเขาแท้เขาว่า
มันเป็นน้ำดวงดาวลูกมันเป็นน้ำดวงดาวดวงดาวเอง
คุณน่ะ แม่ว่าอยู่ดวงดาวเด้อเลขดวงดาวเด้อ
บ่แม่นเลขผีเลขสางในตำราเพิ่นก็บอกอยู่
เออ ตำราตำรายกตำราห้างไอ้ของเฮาสมัยก่อนให้แน่
จ้า
นี่
แม่
นี่นี่ดีก็ดีเลยนี่เด้
เบิ่งแน่เด้อตำราเบิ่งแน่
นี่เด้งวดนี่เพิ่นให้หาโตเพิ่นให้
เพิ่น คุณนะครับ
หนึ่งเจ็ดสี่เก้าห้า
คุณน่ะตำราแม่น่ะ
แต่งวดนี่แม่เล้งลางเด้อสี่หก
สี่หกล่าง
อ่า
เล้งไว้แล้วสี่หกล่าง
เล่งแล้ว ทั้งเทิงศูนย์สาม
ทั้งเทิงศูนย์สาม
อ่า
คำนวณเรียบร้อย
บ่อันนี้บ่แม่นอันนี้ของแม่แม่คำนวณเองแต่ว่าอยู่ในหนั้งสือนี่
โอ
มันบ่มีศูนย์เด้ลูกแต่ว่ามันก็อาจถึงมันให้ศูนย์สองมันมันต้องขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ครับ
มันให้สองศูนย์นี่เด้
อ๋อมันให้สองศูนย์มันต้องขึ้นไปแต้มหนึ่งแม่ว่า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ข้างล่างแม่แม่เล่งใส่สี่หกแต่ว่ากับบ่ท่านได้แน่เพราะมันเลขกับหัวแต่ออกเนาะ
เนาะ
กับบ่ท่านได้ศึกษาคัก
ครับ
เออแต่ว่า
เอาก็ข้าวนะแม่จักสองชุดเนาะ
เออ
เนาะให้
อ่า
ฝากไว้เป็นแนวทางไปก่อน
ให้ FC เขาไปซื้อไว้
อืม แต่แมน เขาเขาเจ้าก็สิได้อยู่ละมั้งว่าบางหันเพราะได้แก้จากแก้จนอยู่ดอก
ก็สิประมาณได้จับได้จ่ายอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
อืมแม่นนี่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 เด้นี่นี่นี่งวดงวดสิบหกเมษานี่เด้
ครับ
นี่เด้งวดสิบหกเมษา
เด่นตัวได้แม่ ผมจะได้จด
เด่นบ่
ครับ
กับเบิ่งในหนังสือเฮามันให้เลขตัวเก่าได้ลูกนี่
ครับ ตัวได้แม่
โอ้ให้เลข
นี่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 
ตัวเก่า
ตัวเก่า
นี่ของงวดสิถึงแต่มันให้เลข
โอ้สี่แปดหนึ่งเลยบ่
เออ มันให้ตัวเก่าแต่ว่ามันสิเคลื่อนอยู่สิเคลื่อนขึ้นหรือเคลื่อนลงอยู่ตัวหนึงแหละอยู่ในนี่
นี่บ่ โอ้ให้สี่แปดหนึ่งตัวเด่นนะครับ เลขเด่นคือแม่บอกว่า ดวงดาวลอยเด่นเป็นสง่าสี่แปดหนึ่งลอยมาเต็มๆนะครับ
อืม
งวดต่อไปเพิ่นว่า
อืม หนึ่งสองสาม
เพิ่นน่ะเบิ่งเอาเด้อ
หนึ่ง
FC เนาะ
สองสาม
เดี๋ยวแม่แม่เพิ่นกำลังจับสูตรให้อยู่ครับ เพราะว่ามันเลขหลายตัวเนาะก็เลยอยากให้แม่เพิ่นเป็นคนจับให้เองนะ เพราะว่าเพิ่นถนัดเพิ่นคำนวณเอง
เพิ่นก็บ่ให้เฮาได้อยู่ได้กินลูกเอ้ย อันนี้เก้าสาม
ใจเย็นๆเด้อท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแม่เพิ่นอันนี้อยู่
สิบหกเมษาสิบหกเมษาเลขที่คือกันที่สุดคืออันนี้เป็นแปดคือเป็นเก้าเก้าเด้อ
เด่นเก้าแม่
เล่นเก้า
ครับ
เด่นเก้านะครับงวดนี้
ตัวนี้มันสิเพี้ยนอยู่ตัวหนึ่ง
สิบหกเม
ครับ
แต่ว่าถ้าตัวนี้มันคือกันก็คือ
ษาเด่นเก้า
คือตัวนี้มันมันให้เก้าเด้
ครับ
ตัวนี้มันให้เก้าเด้
อ่ะ
เอาเด้อบัดนี้
แม่ถอดทำไมเลย
มันให้
แม่
สำหรับเด่นได้แล้วได้เก้า
เก้าเด้
แม่สิเปิดคัมภีร์เทวดาอีกแล้ว
เอ๊ะน้อยๆผู้ใดเข้ากับเสือแล้วนี่บ่มีหาผู้ใดหามีดอกลูกบ่แม่นแม่คุณไปหารถบ่มี
ครับ
ผมผมมีดอกแม่ขาดเท่านี่
ตำราแบบนี้แม่นบ่
อืมเออ
บางแน่ตั้งแต่ปีสองเก้าแม่ว่ามันเป็นนั่น
ปีสามแปด
ปีสามแปดพุ่นน่ะ
ห้าร้อยค่ะบูซ่าน้อยๆนึงดอกแต่ว่า
โอ้ ย
มันเพิ่นของเพิ่นแน่อีหลี
สมัยก่อนบ่ได้ว่าหน่อยเด้นะหาร้อยแม่เนาะแม่เนาะ
ตั้งแต่สามแปดเนาะ
เออเออ เออก็เก้ากับเจ็ดเด้ออันนี้ก็มีเก้ากับเจ็ด
ตัวได้ก็แม่
เก้ากับเจ็ด
ตัวเด่นหรือเปล่าครับ
เก้ากับเจ็ด
อ่า อันนี้นี่ก็เก้ากับเจ็ดถ้าสองตัวนี่คือคือกันแม่นโลดนี่
อืม ครับ จะแม่นเลยแม่นบ่ครับ
เป็นเก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
อันนี้มันมันศูนย์สามมันมีได้นี่
ครับ
ครับ
นี่เก้าศูนย์สามกับสี่หกเท่านั้นงวดนี้
ครับ
เก้าศูนย์สามกับสี่หก
เท่านั้น
แม่บอกว่าศูนย์สามสิมาอีก
แม่น
เพราะว่ามันออกไอ้หกศูนย์สาม
อันนี้มันสิเป็นเก้าบาทนี่
งวดน่ะ วันนี้มันสิเป็นเก้าแม่ว่า
บ่แม่แม่ตั้งไว้สามตัวบ่แม่นเก้ากับห้าบ่ห้ากับเจ็ดนับตัวนี้ เท่านั้น
ครับ
ตั้งไว้สามตัวซับเปลี่ยนกันเอา
ตั้ง ตั้งไว้สามตัวคือ
เอาเก้าศูนย์สามห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเท่านี้
เก้า ศูนย์สาม ห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สาม
อ่า ตอนนี้แม่ให้
อ่ะ
ศูนย์สาม
เท่านี้
เก้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมแม่ให้เท่านี้
อ่า ตารางหกสี่ สี่เออ
ล่างหกสี่สี่หก
เออเท่านั้น
ล่างสี่หกเนาะ
อ่าแม่ให้เท่านี้
ให้เท่านี้วัติแม่
เออแม่ให้เท่านี้
งวดนี้เอาเด้อ
แม่แม่เอาน้ำอาจารย์แม่นี่ละสซิดพระสตอแม่สตังค์เฮานี่ล่ะ
นี่ นี่ละอาจารย์
สิทธิ์แม่สตอพ่อสตังยังใช้ได้เสมอ
อืม อ่า
ดูไปตลอดชีวิตรวยตลอดปี
แต่ถึงถึงว่ามันสิเปื่อยตัวนี้เขาก็มีตัวรักใหญ่ให้เฮาอยู่นี่เด้ตัวรักใหญ่เฮานี่
จะไหนเปิดคัมภีร์เทวดาออกมานะคุณ
อืมเป็นตัวรักใหญ่เฮานี่เด้
นี่นะ อันนี้คือตัวหลังไงคือเดชคัมภีร์เทวดาหวยของแม่นะครับ
ตัว อืม
โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งบ่แม่นว่าเว้าเอาได้คัมภีร์อีหลีแม่ผมขอจับคัมภีร์แม่แน่ผมสิโซ่ให้ FC เบิ่งเอาคัมภีร์ตัวนี้ล่ะเอา
เออ แมน เอา มัน เอาตัวเดี๋ยว
ตัวไอ้500นี่แหม่
เออเดี๋ยวเอา
เล่มได้หน่อยเนี่ยหารวยแม่
เอา
เออดื่มดื่มน้อยๆเลยหาร้อย
ป๊า
500ครับผู้ชมครับมาเบิ่ง500เด้นี่เล่มน้อยๆนี่
ด แม่นธรรมดา
นี่
เบิ่ง
ตัวนี้
นี่เอาตัวนี้ตัวมันสิออกงวดที่มา
นี่
โอ
นี่
นี่เด้อไอ้งวด
้เอาตัวนี้
นี่ละห้าร้อยนี่ละ
ที่ออกสิมาเด้อครับ
อ่ะ
น้อยๆ
500เอาเบิ่งเอา
เดี๋ยวจะให้ดู
แต่ปีสาม
500
นะคะ
แปดราคาห้าร้อยเบิ่งเอาละ
เล่มนี่สามแปดห้าร้อยบางๆน้อยๆ
ปีสาม
อ่า
นี่ครับ
แปดเนาะห้าร้อยบาท
โอ้ ยเบิ่งนะ
ของอาจารย์แชลม
ถือมาจากหวนแม่
โหน ฮะ
มันเบิงจากเนี่ยมันปีหนึ่งมันถือประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวผม ซูมกล้องให้เนาะ
ถ้าถ้าว่า ไอ้ดวงดาวบ่เคลื่อนทั้งปี
นี่เอา
อืม
ปีปีหกปีพ่อบ่ทันได้ตายแม่ถึงทั้งปี
วันที่ วันที่สิบหกสองห้าสอง
บอก
คือแม่มีเวลาคำนวณพ่อไปขายเลข
เก้านะครับ
อืมค่ะ
เด้ แม่มีเวลาเฮ็ดบัดที่นี่แม่ออกไปหากินเองแม่บ่มี
นี่ ตัวนี้เด้อครับเด้อ
เอาไปขาย
เวลา
วันที่สิบหก
ลอตเตอรี่เนาะ
เออแล้วก็แม่
เมษายน
ค่ะ
ก็เว้นเว้นปีไอ้งวดที่สามแม่ก็ได้หมดเด้ทั้ง
สองห้า เก้า
ค่ะ
ล่างทั้งเทิง
ค่ะ
มางวดอีกมันเว้นจักงวดเด้แม่
ครับพี่แม่
อื
ก็ได้
มแม่
ต้องขอให้เวลาศึกษา
ครับ
แม่ก็มั่นใจเนาะ
เวลาเบิ่ง เออมันก็ยังบอกว่าแม่ให้เท่านั้นแม่มั่นใจ
อ่า ใจแม่นาได้หนูเบิ่งน้ำแม่ เดี๋ยวให้ FC หนูเบิ่งน้ำพร้อม
เนี่ยครับแล้วก็บอกว่านี่นะเด้อของแม่
อ่ะอ่ะอ่ะ แล้วนี่เด้อชุดของแม่เด้อชุดนี้เด้อชุดอาจารย์ของโหนแชลมเฮาพุ่นละผู้เพิ่นก็ล่วงลับไปตั้งเฮาบ่ทันได้เกิดพุ่นละแต่ล้อหาพุ่น
ครับ
อันนี้
แม่ก็จะเอามันมาบ่ได้เอามาแอบอ้าง แม่ก็หากินน้ำเพิ่นนี่ล่ะเพราะได้ค่าข้าวแรงข้าวง่าย
ครับผม
จ้าลูกหล่ะอาทุกผู้ทุกคน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายรูปกันแม่ถือไว้ก่อน
อืมจ้ะ เอาเลยจ้า
นะคะอ่ะนี่เด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
อ่ะตัวนี้สิบหกนะครับ
ซึ่งเมื่อนี้คุณยายเพิ่นกะ คิดคำนวณเลขออกมาตาม เอ่อคัมภีร์ของอีแม่นั่นแหละนะคะ
อ่าก็พี่แม่เอง อันนี้บ่ได้ไปนี่ไผ
จ้ะ บ่ได้ไปเอาของไผ
อ่าเดี๋ยวเพิ่นเขาสิว่าเฮาเลียนแบบ
เฮาก็เลยมาเอาก่อนเฮาก็จะได้แบบว่าบ่ได้ลอกไผน่ะนะเนาะแม่เนาะ
มา แม่นเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาไปหลอกเขา
นะคะ เฮามาถึกมือแล้วเด้นี่
เออเออแม่น
เดี๋ยวมาถึงมืออีหลี
เพราะว่าคันเอาดนผัด
เด้แต่ว่ามาแต่เช้าก็นี่ก็บ่อยู่ไปต่อทะเบียนรถเด้
นั่น
เนาะโอ
แล้วก็กลับ้มาไปเอาของที่ว่าลูกไอ้ได้
ค่ะ ค่ะแม่
สวัสดิการก็มานั่งนี่ข้าวหนึงนี่ลูกกับเขามา
แม่นบ่หนูหนูว่าจักสิเจอบ่เจอได้แต่ถ้าเราบ่ไปธุระไสก็คือจะเจอก็เลยวาจั่งซี้เนาะ
เจอแต่ว่า เออ อยู่ฮอดวันที่หกเดี๋ยวนี้เขาเคลื่อนเลขให้เป็นวันที่หกก็
อืม บ่ โอ้มีเวลาพักผ่อนหลายแท้
เออฮอดวันที่หกก็ออกไปเอา
อย่าว่าได้แต่ก็อยากไปขายเนาะมันหลายมื้อเนาะเฮาอยากให้มันหมดไวๆเนาะแม่เนาะ
เอาแม่แม่มันหลายมื้อหลายแม่อยากมื้อเพราะว่าอากาศเบิ่งได้เป็นตาย้านเด้
มันฮ้อนแม่
มันร้อนแม่สิเป็นลม
อากาศมันร้อนแม่
แม่นมันฮ้อน
แล้วล่ะ
แต่ว่าก็ฮ้อนจัดอีหลียอมรับ
ให้เขาเล่นนักรถนี่ศูนย์สามนี่
นักตัวใดเอาเอาเอา
นี่
เอาเอา
เว้า
ศูนย์สามเทิงนี่
เอาเอาสี่แม่
ศูนย์สาม
สามเทิงเด้อ
แม่สี่แน่ตัวใดง
ศูนย์สามบน
นี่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 
อ๋
เรียนจะได้แม่
เทิงเด้อ
อ
เรียนนักเลยบอกศูนย์สามนี่
อ่า
ศูนย์สาม
แล้วก็อันนี้ล่างโดยตรงเลยนี่
ตัวเดียวโคโลสี่หก
อ่าเออ เอออันนี้ตัวเดียว
กลับแน่เนาะแม่
เออกระกลับได้แล้วบ่กลับกระตับแตกเท่าละลูก
เออ นั่นบกลับแม่บอกว่าตับแตกครับ
อืมบกลับตับแตกเด้
นี่ละนี่นี่ละ
กลับเอาเด้อ
อพี่น้องค่ะ
นี่นี่เอาเลยนี่
เอานี่เด้อ
นี่อ่ะ
นี่
ตัวนี้เด้อพี่
อ่ะ
ไหมาต่องวดอีหลีครับสำหรับอ่าแม่นะครับผม
น้องเด้อ นี่นะคะ
เพราะว่ามันมีอยู่ในตำราอยู่แล้วอันนี้
เดชคัมภีร์หวยเทวดาเนาะแม่
อ่า แล้วก็เอาไปให้เพิ่นเขียนใส่กระดาษเอาไปเสี่ยงเบิ
ศูนย์สามกับ
แม่นครับ
ง
สี่หกเนาะแม่เนาะ
อ่า
เอาไปเสี่ยงเบิงเด้อ
เออสองโตฮะ
แม่วงให้หนูเนี่ย
อ่ะยัง
เอาวงวงกลม
วงบ่วงอันนี้บ่
แมนตัวเน้น
วงไอ้วงสี่หกข้อนี้บ่
เน้นเน้นตัวนี้ป่ะจ้ะ
เออแม่เน้นอันนี้พร้อมนี่
กับ อ่าแมนเอ้ยนั่นแหละ
นี่นี่เออ
ศูนย์สามเด้อ
ได้การ
เออ
บน
นี่ละหูจักตัดเลนเนาะแม่เนาะ
เออเออเออ เออหูจักตัดเลน
เอออ่ะมันมานพี่น้อง
อืมฮะฮะ
อ้าวโอเค
ค่ะ
โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ FC เด้อ
เอาสุกมันมานสุขุสุขคนเด้อผู้ใดเข้ามากะ
ครับผม